ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนล อีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่ง ในคลิปนี้เนาะ หรือว่างวดนี้เนี่ยนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวัน วันอังคารนะครับวันอังคารที่ยี่สิบสิงหาคมหกเจ็ดนะครับ ซึ่งก็ งวดที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ ลุงตั่นให้ไปนะครับก็ เข้า มาหนึ่งคู่เนาะไปเข้านอยปกตินะครับ เข้าบนที่ สองห้านะครับ ส่วนตัวเลขในตารางเนาะ ตัวเลขในตารางเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะมาอยู่ สามคู่นะครับ มาสามคู่ก็จะมีมา ล่างนะครับน้อยปกติเนี่ย เก้าสาม มาบน บน วี ไอ พี นะครับ สามเก้านะครับแล้วก็มาล่าง วี ไอ พี เหมือนกัน นะครับ เก้าห้าเนาะ ซึ่งก็ ถือว่า กลุ่มตัวเลขนะครับ ที่มีการวิเคราะห์อยู่เนี่ย หรือว่าสูตรที่ใช้อยู่นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเดินปกตินะครับ หลักร้อยก็มานะครับหลักร้อยนี่มาน้อยเฉพาะกิจนะก็คือมาสองเนาะ ส่วน งวดประจำวันที่ยี่สิบสิงหาคมนะครับ ลักษณะของสูตร จะเป็นยังไงนะครับก็ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบสิงหาคมหกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ ช่องที่หนึ่งนะครับหรือว่าแถวที่หนึ่งก็คือ ได้ ได้แปดนะครับแถวที่สองนี่ได้สอง แถวที่สามได้หกนะครับแล้วก็แถวที่สี่ก็ได้หกเช่นกันนะครับ อ่าต่อไปก็ อ่าจะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะแปด ฝั่งนี้ก็เป็นเก้า ฝั่งนี้เป็นเจ็ด สอง สองแล้วก็สาม ฝั่งนี้เป็นหนึ่งนะ แถวที่สามหกหกแล้วก็เจ็ด ฝั่งนี้เป็นห้า แถวที่สี่ก็เช่นกันนะครับ เจ็ด ห้านะครับ อ่าก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับ ซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณานะครับจากตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ซึ่งลุงตั่นให้เด่นนะครับ เด่นห้าเนาะเด่นห้ารองเจ็ดนะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบ ชอบห้าเนาะรูดห้าชอบเจ็ดรูดเจ็ดนะครับ อ่าทีนี้มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวเนี่ยลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่ วางเป็นชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับนะก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่าหนึ่งห้าเนาะ หนึ่งหก สองห้า สามแปด ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดสอง อ่าแล้วก็เจ็ดสามเนาะ ก็ได้มาครบเนาะทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับ โดยลุงตั่นจะ ใช้ผลลัพธ์ในตารางเนาะเป็นตัวเทียบนะครับ ซึ่ง จะเน้นให้นะครับหรือวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับ ลุงตั่นมองไปที่ แถวที่สองที่สามเนาะเป็นคู่ คู่ซ้ายนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองเหมือนกันเนาะ ก็คือ อ่าตรงกลางเยื้องมาซ้ายนะครับลักษณะนี้เนาะ สองห้านะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็เป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับแถวที่สามที่สี่เนี่ยเป็น คู่ซ้าย ซ้ายเยื้องไปขวาเลยครับแบบนี้เนาะ ห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เป็นแถวที่สามที่สี่เหมือนกันเนาะ ตรงกลางเยื้องไป ซ้าย ลักษณะนี้นะครับก็คือหกเจ็ดนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นแถวที่หนึ่งที่สองเนาะ อ่า อ่าซ้ายซ้ายเยื้องมาตรงกลางเหมือนกันนะครับ อ่าลักษณะนี้นะครับ ก็คือเจ็ดสอง อ่า ก็ได้มาครบทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้นะครับหรือวงให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่า หนึ่งครั้งนะครับเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวนะครับก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับซึ่งในแต่ละงวดนะครับลุงตั่นก็จะให้งวดละ สองตัวเนาะงวดที่ผ่านมาก็ มาหนึ่งตัวเนาะ ก็คือมาสองที่ นอย เฉพาะกิจนะครับงวดนี้ก็เช่นเดิมนะครับลุงตั่นให้อยู่ที่ หนึ่งเนาะ ให้หนึ่งกับห้านะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ ลุงวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์นะครับ ในงวดประจำวันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าแถวที่สามที่สี่เนาะมีตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็คือ ผลลัพธ์ได้หกเช่นกันนะครับ ซึ่งก็ กรณี ผลลัพธ์มาในลักษณะนี้นะครับก็สามารถที่จะวางเบิ้ลได้อันนี้ก็แล้วแต่การ เทียบสถิติออกมานะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการ เทียบสถิติออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ให้หนึ่งคู่นะครับ เพราะว่า กรณีที่ ผลลัพธ์มาในลักษณะนี้เนี่ยก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะ ก็เลย วางเบิ้ลไว้ให้ได้ลุ้นนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ